เรียนไทย by ครูป๊อกกี้ มาเรียนภาษาไทยกันค่ะ
หนูเห็นไก่แจ้ไหม ครอบครัวไก่ คุ้ยเขี่ยดิน กุ๊กกุ๊ก เรียกลูกกิน เอกอีเอกเอก แซ่เสียงขัน สวัสดีค่ะ พบกับเรียนไทย by ครูป๊อกกี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเล่มของวรรณคดีลำนำ ตอนนี้ครูป๊อกกี้อยู่ที่บทที่ 4 นะคะ ชื่อเรื่องว่าไก่แจ้แซ่เสียง เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ อยู่ในหน้าที่ 46 ในเล่มวรรณคดีลำนำ บทนี้จะพูดถึงเรื่องความขยัน แต่จะขยันยังไง มารับฟังกันค่ะ ฉันเขียนเรื่องนี้ให้เพื่อนรักคู่หนึ่งกับครอบครัวที่น่ารักของเขา ความจริงเขาไม่ใช่คนหรอก แต่เป็นไก่แจ้ เพื่อนๆรู้จักไก่แจ้ไหม ถ้าอยากรู้จักก็ตามฉันมา ไก่แจ้ของฉันชื่อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย เจ้าสร้อยเป็นไก่แจ้ตัวผู้ ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่แจ้ตัวเมีย พ่อซื้อเจ้าสร้อยกับเจ้าสวยให้เป็นของขวัญวันเกิดเมื่อปีที่แล้ว ฉันดีใจมาก เพราะอยากมีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองมานานแล้ว เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยเป็นไก่แจ้พันธุ์ไทย พ่อบอกฉันว่า คนไทยเลี้ยงไก่มานานแล้ว ไก่แจ้เป็นไก่สวยงาม ลำตัวเล็กและเตี้ย ตัวผู้มีสีสันสดใส หงอนเป็นแฉก หางเรียวยาวโค้งงอน ส่วนตัวเมียสีไม่สวยเท่าตัวผู้ ไก่แจ้มีขนหลายสี บางตัวมีสีเดียวล้วนๆ เช่น สีขาว สีดำ สีเทา บางตัวมีหลายสีปนกัน บางทีเรียกตามชื่อสีที่ต่างกัน เช่น สีประดู่ สีดอกหมาก สีกระ สำหรับสีดอกหมากนะคะ นั่นก็คือขนบริเวณตรงคอไก่ ตรงบริเวณสร้อยคอไก่นะคะ หรือว่าตรงตัวลำตัวหรือว่าหางของไก่นั่นเอง จะมีลักษณะสีขาวอมเหลืองนะคะ เราจะเรียกว่าสีดอกหมาก ส่วนสีกระนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ลายก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีกระ เจ้าสร้อยของฉันมีลำตัวสีดำสนิท มีขนสร้อยคอเป็นริ้วๆ สีขาวนวลเหมือนสีดอกหมาก และมีขนหางสีเดียวกัน เขาจึงเรียกว่าไก่สีดอกหมาก ส่วนเจ้าสวยเป็นไก่สีประดู่ ขนของมันมีสีน้ำตาล คล้ายๆกับสีนกกระจอก นกกระจอกไทยนะ ไม่ใช่นกกระจอกเทศ ทั้งเจ้าสร้อยและเจ้าสวยชอบกินข้าวเปลือก แมลงและหญ้า หรืออาหารไก่ที่มีขายตามตลาด มันกินอาหารไม่มาก แต่กินได้ตลอดทั้งวัน พ่อทำบ้านเล็กๆให้มันอยู่ ตอนเช้าก็ปล่อยออกมาเดินเล่นในสนามหญ้าหน้าบ้าน ทั้งคู่เดินเตาะแตะ ตวมเตียม ดูน่ารักน่าขัน เจ้าสร้อยกับเจ้าสวยตื่นแต่เช้า มันตื่นก่อนพ่อกับแม่เสียอีก พอตื่นขึ้นมา เจ้าสร้อยก็โก่งคอขันเลยทีเดียว จนฉันอยากเปลี่ยนชื่อมันเป็นเจ้านาฬิกาปลุกก็หลายครั้ง พ่อบอกฉันว่าให้ดูตัวอย่างไก่แจ้ เพราะไก่แจ้ขยัน คนเราต้องตื่นก่อนไก่ จะได้เป็นคนขยัน และพ่อก็ชอบท่องกลอนไก่แจ้ให้ฟังจนฉันจำได้ เพื่อนๆอยากฟังไหม ฉันจะลองท่องให้ฟัง เอาละค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปฟังแบบเป็นบททำนองเสนาะนะคะ ไก่แจ้ ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้หมั่นนึก ถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุขทุกวันเอย ผู้แต่งนะคะ หม่อมเจ้าประภากร ดอกสร้อยสุภาษิต บทอาขยานบทเลือก เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวไปฟังทำนองเสนาะกันนะคะ
การอ่านทำนองเสนาะ ไก่แจ้ หม่อมเจ้าประภากร ไก่เอ๋ยไก่แจ้ ถึงยามขันขันแซ่กระชันเสียง โก่งคอเรื่อยร้องสองสำเนียง ฟังเพียงบรรเลงวังเวงดัง ถ้าตัวเราเหล่านี้มันนึกถึงคุณครูผู้ฝึกสอนสั่ง ไม่มากนักสักวันละสองครั้ง คงตั้งแต่สุข ทุกวันเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเพราะไหมคะบทอาขยานบทนี้จริงๆแล้วครูป๊อกกี้ตั้งใจว่าจะท่องให้เด็กๆฟังด้วยตัวเองนะคะแต่ว่าลองซ้อมดูแล้วเสียงไม่ได้จริงๆค่ะก็เลยขอยืมของคุณครูท่านอื่นมาก่อนดีกว่านะคะเพราะกว่าเอาละค่ะเรามาดูหน้าต่อมาเลย เอาละค่ะเรามาเริ่มอ่านหน้าต่อมากันเลยนะคะ กลอนที่ฉันท่องให้ฟังนี้ พ่อบอกว่าเป็นบทดอกสร้อยสุภาษิตที่เป็นบทอ่านของเก่า นักเรียนแต่ก่อนเขาท่องจำกัน ฉันว่าพวกเราก็ควรท่องจำด้วยเพื่อนๆเห็นด้วยไหม ถ้าเรานึกถึงคำสอนของคุณครู ขยันอ่านหนังสือ วันละครั้งสองครั้ง เหมือนไก่แจ้ที่ขยันขัน เราก็คงมีความสุขทุกวัน แม่ของฉันก็เหมือนกัน ชอบนำไก่ มาเปรียบเทียบกับคน แม่บอกให้อาบน้ำแต่งตัว ซักเสื้อผ้าให้สะอาด ให้ฉันดูอย่างเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย เพราะมันชอบไซ้ขนทำความสะอาดขนของมันทุกวัน แม่ชอบพูดว่า ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ฉันยังมีสำนวนอีกมากที่เกี่ยวกับไก่ แต่ฉันนึกได้เท่านี้ เพื่อนๆล่ะ เคยได้ยินสำนวนอะไรอีกบ้าง สายแล้ว ฉันคงเขียนเท่านี้ก่อน จะต้องรีบไปดูเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย พ่อบอกว่าวันนี้เจ้าสวยจะมีลูกเจี๊ยบเล็กๆ เพราะมันฟักไข่มาได้21วันแล้ว แม่ฉันตื่นเต้นจริงๆที่จะได้เห็นลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆในครอบครัวของเจ้าสร้อยกับเจ้าสวย ลูกๆของมันจะมีสีอะไรบ้างนะ เอาละค่ะเด็กๆก็จบกันไปนะคะสำหรับเนื้อเรื่องเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้เขาก็จะพูดถึงเรื่องของความขยันหมั่นเพียรแล้วก็ การมีวินัยนะคะ มีความรับผิดชอบนั่นเอง ไก่นะคะ หน้าที่ของไก่เลยตื่นเช้ามานะคะ เขาก็จะส่งเสียงขันก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ จะตื่นเช้านะคะ แล้วก็ ขันก่อนนั่นเอง จนได้ฉายาว่าเป็นนาฬิกาปลุกนั่นเองค่ะ ส่วนเด็กๆนะคะในบท ไก่แจ้นะคะ เขาก็จะพูดถึงเรื่องของความขยันเหมือนกัน ให้หมั่นทบทวนนะคะ ฝึกอ่านหนังสือนะคะ ส่วนแม่ในเรื่องนี้นะคะ เขาก็จะพูดถึงเรื่องว่าให้อาบน้ำแต่งตัว เหมือนสำนวนไทยที่ว่ายังไงนะคะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องสำนวนเกี่ยวกับไก่กันต่อเลยค่ะ สำนวนเกี่ยวกับไก่นะคะ ก็จะมีอยู่เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สำนวนที่ว่าไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่นะคะ อันนี้ก็เป็นสำนวนเหมือนกัน หมายถึงนะคะ ต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกัน ต่อไปค่ะ ไก่อ่อน ไก่อ่อนหมายถึงคนที่อ่อนหัดหรือว่ายังไม่ชำนาญนั่นเอง คำต่อไปค่ะ คำว่าไก่รองบ่อน ไก่รองบ่อนหมายถึงผู้ที่อยู่ในฐานะตัวสำรอง ซึ่งจะเรียกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ต่อไปค่ะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง หมายถึงความสวยงามนะคะ จะเกิดขึ้นได้จากการปรุงแต่งนั่นเอง อย่างเช่นการแต่งหน้า การแต่งตัวนะคะ หรือว่าการ ทำสิ่งต่างๆนะคะ เพื่อให้เราดูดีแล้วก็สวยงามนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ไก่ได้พลอย ไก่ได้พลอยนะคะ หมายถึงได้สิ่งที่มีค่ามาแต่ว่าไม่รู้คุณค่า จึงไม่ได้เกิดประโยชน์แต่อย่างใด อย่างเช่นไก่นะคะ ถ้าให้เลือกระหว่างหนอนกับพลอย ไก่ก็คงจะเลือกเป็นหนอนมากกว่า เพราะว่า ไก่นะคะ มันไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าพลอยนั้นนะคะ มันจะเอาไปทำอะไร มีค่ายังไงนั่นเอง ต่อไปค่ะ ไก่แก่แม่ปลาช่อน หมายถึงหญิงนะคะ ค่อนข้างมีอายุมาก มีมารยา แล้วก็มีเล่ห์เหลี่ยมมาก เขาจะใช้ว่าไก่แก่แม่ปลาช่อน ต่อไปนะคะ เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ หมายถึงคนเหยาะแหยะ ทำอะไรก็คือไม่จริงจัง ไม่ทุ่มเท ก็คือทำอะไรเหยาะๆแหยะๆ ไม่ได้จริงจัง หรือว่าทุ่มเทกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยนั่นเอง ก็จะใช้ว่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ต่อไปค่ะ สมภารกินไก่วัด หมายถึงผู้ชายที่เป็นหัวหน้า แล้วก็มีความรักหรือว่ามีอะไรนะคะ กับลูกน้องที่เป็นผู้หญิงนั่นเอง สำนวนนี้ก็จะใช้ว่าสมภารกินไก่วัด ต่อไปค่ะ อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ หมายถึงรู้เท่าทันคำพูดที่พูดออกมา ยังไม่ทัน บางทีเขาอาจจะใช้ว่ายังไม่ทันอ้าปากเลย ก็เห็นลิ้นไก่ซะแล้วก็คือรู้ว่าคิดอะไรอยู่หรือว่ากำลังจะทำอะไรนั่นเอง สำนวนต่อไปค่ะ ลูกไก่ในกำมือ หมายถึงอยู่ในอำนาจนะคะ เหนือกว่าจะทำอย่างไรก็ได้ จะบีบให้ตายจะคายก็รอด ก็คือเขาจะใช้ว่าลูกไก่ในกำมือ ต่อไปค่ะ เป็ดขันประชันไก่ เป็ดขันประชันไก่หมายถึง มีความรู้นะคะ มีความรู้ความสามารถน้อย แต่อวดหรือว่าแข่งขันกับผู้ที่มีความสามารถหรือว่าความรู้มากกว่านั่นเอง ต่อไปค่ะ เขาเรียกว่าคำต่อไปนะคะ คือปล่อยไก่ ปล่อยไก่นะคะ หมายถึงแสดงความโง่ออกมานั่นเองค่ะ
ซึ่งบางทีนะคะ เวลาที่เราอาจจะแสดงความคิดเห็นบางอย่างนะคะ เจตนาของเรานะคะ อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าคนอื่นอาจจะเข้าใจเจตนาของเราผิดนะคะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
ประโยคสุดท้ายคือ เชือดคอไก่ให้ลิงดู เชือดคอไก่ให้ลิงดู หรือเชือดไก่ให้ลิงดู หมายถึงการลงโทษนะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่างนั่นเอง เอาละค่ะ เด็กๆก็จบกันไปแล้วนะคะ สำนวนไทยที่เกี่ยวกับไก่ก็มีอยู่เยอะเลยนะคะ เราอาจจะเจอในข้อสอบนะคะ สำนวนเหล่านี้นะคะ เพราะว่าจะเกี่ยวข้องกับในบทที่ 4 นี้อยู่นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ถ้าในซาเลเซียนก็น่าจะยังไม่มี เพราะว่าเรายังไม่ได้สอบกันนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูป๊อกกี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้านะคะ เราก็จะมาเจอกันใหม่นะคะ เรื่องนี้นะคะในบทที่ 4 เหมือนเดิมนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ เด็กๆเจอกันใหม่ เรียนไทย by ครูป๊อกกี้ ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ